สวัสดีค่ะ topic วันนี้นะคะก็คือความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้นะจะออกมาอ่านนะอดีต ปัจจุบันและอนาคตนะคะ ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์นะของคู่รักนะคะ ก็ของคุณนั่นแหละที่มาฟังในวันนี้นะคะ เป็นแบบ random นะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะ แล้วก็ขอความกรุณานะ เม้นด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะว่า energy ระหว่างคุณนะคะ กับคนคนนั้นเนี่ยนะ คนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ย อดีตเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ อันนี้เป็นรวมของคุณกับเขาเลยนะคะ ได้ไพ่2ไม้เท้า 4ไม้เท้า แล้วก็ Temperance นะคะ แบบนี้เนาะ อ่ะ ดู เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงเนาะ คุยกันสักระยะนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ แน่นอนนะ มีความสม่ำเสมอ มีความมั่นคง แล้วก็ เรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ คุณคบกันด้วยแบบว่ามองอนาคตร่วมกันนะ อยากสร้างครอบครัวนะคะ คือไม่ได้คุยกันแบบว่าเพื่อไปวันๆ ไม่ได้คุยกันแบบว่าวันนี้กินข้าวอะไร พรุ่งนี้ไปทานข้าวกันไหม ไม่ได้แบบนั้น คือแต่ คุยกันแล้วแบบเอาอนาคตหรือความฝัน ของแต่ละคนเนี่ย มาเล่าสู่กันฟังนะ คือ วาดฝันไปถึงวันแต่งงาน ฝันของเธอเป็นยังไง ฝันของฉันเป็นยังไง ฉันต้องการมีครอบครัวแบบนี้ เธอต้องการมีครอบครัวแบบไหน อะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นการรับฟังกัน เป็นอย่างดีนะคะ ด้วยความที่เป็นไพ่ Temperance เนาะ คือการ โยกย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลง การซึมซับนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณกับเขาเป็นแบบนั้นที่ผ่านมานะ แล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ยังดีอยู่ไหม แฮงแมนนะคะ มีเรื่องให้คิดนะ มี ปัญหา มี เรื่องที่ยังไม่สามารถตัดสินใจหรือ move on ได้นะคะ 6ถ้วยนะ ไพ่6ถ้วยคือความ รักที่บริสุทธิ์นะคะ รักที่จริงใจ รักที่มีแต่การให้นะคะ 5ไม้เท้าเนาะ มันน่าจะเป็น เรื่องยุ่งๆนะ ของใครหลายๆคนนะคะ พวกคุณทั้งคู่ตอนนี้ต้องการเวลา เดี๋ยวขอดูว่าเรื่องที่เป็นปัญหานี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune เนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เหนือการควบคุมเนาะมันเป็นไพ่ กงล้อแห่งโชคชะตา เคยเป็นอย่างนี้ คือดีเป็นไม่ดีไม่ดีกลับมาเป็นดีอะไรประมาณนี้คือมันคือการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้อยู่แล้วนะคะทีนี้พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะ แต่ก่อนเคยอยู่ใกล้กัน ก็เปลี่ยนไปอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนเคยคุยมากและทำไมตอนนี้คุยน้อยอาจจะด้วยวิถีชีวิตเนาะการดำเนินชีวิตมันเปลี่ยนไป มันก็เลยทำให้ คุณแบบ เอ้ยมันต้องใช้เวลาในการปรับตัว นะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่ผ่านมาพวกคุณปรับตัวเข้าหากันดีมากเลยแต่ตอนนี้รู้สึกว่า พอชีวิตมันเปลี่ยน สถานการณ์มันเปลี่ยนมันมีผู้คนเข้ามา มีอิทธิพลหรือว่ารับฟังผู้อื่นมากขึ้นแทนที่จะฟังกันแค่สองคนปรึกษากันสองคนเอาใจเขามาใส่ใจเราเหมือนที่ผ่านมาแต่ว่ากลายเป็นว่ามีคนมา ยุแยงตะแคงรั่วนึกออกไหม มันก็เลยทำให้คุณแบบ เฮ้ยเอาไงดีวะมีความคิด ว่าอยากจะเคลียร์ปัญหานี้แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะตัดสินใจยังไงหรือฉันจะ move on หรือว่าฉันจะ อยู่ต่อหรือว่าจะยังไงคุณเป็นอย่างนั้นทั้งๆที่คุณเองก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็โอเคนะความสัมพันธ์นี้มันก็ดีเขาก็ดีกับคุณน่ะ หกถ้วยรู้สึกว่าคู่ของคุณก็จริงใจอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องการเวลาหรือคู่ของคุณต้องการเวลาขอเวลาจากคุณนะคะก็เป็นไปได้นะทีนี้ มาดูกันว่าแล้วนะ มาอีกแล้วจอมกวน มาดูกันว่าอนาคตนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ ของคุณกับเขาคนนี้นะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ Eight of Pentacles นะคะ หนึ่งเหรียญมา มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คือมีการพูดคุยกันนะให้เวลาให้ความสำคัญ นะคะ แบบรู้แล้วว่าอะไรสำคัญนะเห็นไหมหกดาบออกมาเนาะ <laughs> เดี๋ยว แม่หมอคิดว่านะ คุณกับคู่ของคุณในอนาคตที่กำลังจะถึงเนี้ยมันจะได้ปรับความเข้าใจกันคือ เขาหรือคุณน่ะจะบอกเขาจะบอกว่า เหตุผลที่เป็นแบบนี้คืออะไรเหตุผลของคุณคืออะไรเหตุผลของเขาคืออะไรและสถานการณ์ช่วงนี้มันอาจจะไม่นิ่งนะมันอาจจะคุยกันน้อยนะมีภาระหน้าที่มีสิ่งต้องรับผิดชอบเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยคุยกันนะคะแล้วก็รับฟังคือในช่วงปัจจุบันอะคุณอาจจะไม่ได้ฟังเขาแต่คุณฟังคนอื่นนะแต่ทีนี้แนวโน้มนะคะอนาคตอะ เริ่มหันกลับมาฟังใจกันและกันแล้วซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดี แนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็คือแบบรู้แล้วว่ามันไม่มีใครที่สำคัญ มันไม่มีใครที่แบบ ทนุถนอมใจเราเท่า แฟนเราหรือคนของเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ <laughs> ลูกหมามีทำงาน โอเค นะคะ ก็คือจับมือกันนะ ไปข้างหน้านะคะ จับมือกันเดินหน้าต่อ ต่อให้แบบว่าตอนนี้มันอาจจะ ยังคิดไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่อนาคตเนี่ย เหมือนอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นตัวเราเองหรือเขาอะนะคะ บอกว่าขอคุยด้วยหน่อย เรื่องนี้มันจำเป็นต้องคุย เรื่องนี้มันสำคัญต่อความสัมพันธ์ของเรานะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะ แล้วตอนนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกของแฟนคุณนะคะ คู่ของคุณเนี่ย เขามองเหตุการณ์นี้ยังไงนะคะ Queen of Pentacles นะคะ โอเค เขาเองก็รู้ว่าสถานการณ์มันเปราะบางมากๆนะ เหมือนถ้าคุณยื่นข้อเสนออะไรไปแล้วแบบว่า ถ้าคุณขอคุยอะไรอย่างเงี้ย หรือยกเรื่องสำคัญ มาสักเรื่องหนึ่ง เหมือนเขารู้แล้วแต่เขาแบบ ฉันจะตอบรับคำขอนี้ดีไหม ฉันจะคุยดีไหม คือคุณอาจจะนัดเขาไปทานข้าว นัดไปเจอเพื่อที่อยากจะเคลียร์ หรือเพื่อที่จะได้คุยกันมากขึ้น เขารู้ค่ะ แต่ว่าเขายังไม่พร้อม เขารู้สึกว่า ยังไม่อยากตอบรับ กลัวว่าถ้าคุยกันตอนนี้มันอาจจะ ทะเลาะ มันอาจจะยังไม่เข้าใจ อันเนี้ย เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องขอเวลานะคะ ที่เดดี้บอกไปในตอนแรกว่าจะมีการขอเวลา หรือตอนนี้แบบต้องใช้เวลานะคะ ณ ปัจจุบัน เพราะเขารู้สึกว่า ตัวเขาเองนะก็ยังมีอีโก้ในตอนนี้นะคะ ยังแบบ ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณนะเริ่มรู้สึก แต่เขารู้สึกว่า ไม่อยากมีปัญหา และเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไม่อยากจะคุยเลยอะกลัวแบบว่าคุณจะไปหาเรื่องเขาหรือเปล่าอะไรยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมุมมองของเขานะ ทีนี้ลึกๆภายในจิตใจของคุณนะคะ ต้องการอะไร มาฟังกันนะ ว่าลึกๆภายในจิตใจของคุณนะต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่ The World นะคะ ต้องการไปต่อแน่นอน แล้วก็ต้องการให้ความรักครั้งนี้มัน complete มันสมหวัง มันเป็นอย่างที่เราคุย มันเป็นอย่างที่เราวาดฝันเอาไว้ เนี่ย The World ที่ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียว แต่มีกันและกัน ลึกๆคุณต้องการไปต่อ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่า คิดไม่ตก กับเรื่องไหนก็ตามในความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าจริงๆจิตใจของคุณน่ะ ยังต้องการไปต่อเพราะฉะนั้นให้เวลาเขา ในวันที่เขารู้สึกพร้อมแล้วหรือว่าวันที่เขาเปิดใจ ที่อยากจะคุยอะนะคะให้เขาแบบเราก็พูดไปเลยว่าโอเคเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เธอว่างอ่ะเราไปทานข้าวกันนะอะไรเงี้ยโดยไม่เร่งรัดเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนระบุเวลาให้เขาแต่ให้เขาเป็นคนเลือกเองนะคะว่าเขาจะพร้อมเมื่อไหร่โอเคไหม นะเดี๋ยวมาฟังต่อนะคะ